สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมมา ชี้แจงโปรโมชั่น 4.4 Special นะครับ Big 4.4 Special นิดนึงนะต้องบอกว่าตรงนี้ผมเปิดในหน้า Facebook ของ จำหน่ายกิ่งพันธุ์ทุเรียนนะครับ ทุกท่านได้เห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมมีโปรโมชั่นพิเศษนะบอกว่า ใครที่เห็นโพสต์นี้จนถึงสิ้นสุดวันที่4นะครับก็คือถึงวันที่4นะครับ เวลานะครับผมมองก่อนให้ดูนิดนึงนะ นี่นะถึงตอน5ทุ่มนะครับ5ทุ่ม59คือสิ้นสุดวันพอดีนะครับ ถ้าคุณสั่งซื้อนะครับก็คือผ่านไลน์ผ่านตรงนี้นะ Line My Shop Line My Shop คืออะไรก็คือมันเป็นช็อปที่เราสร้างไว้ใน Line Account ของเรานะครับ ก็ถ้าคุณซื้อนะครับก็คือ ซื้อกี่ต้นก็แล้วแต่ละคุณที่แน่ๆคุณจะได้หน้ากากอนามัยสเปรย์แอลกอฮอล์ฟรีนะครับคือตรงนี้นะช่วงที่1นะครับก็คือข้อแม้นะครับหน้ากากอนามัยบวกสเปรย์เนี่ยต่อ1รายการสั่งซื้อนะครับ ต่อรายชื่อรายการสั่งซื้อถ้าลูกค้า ชื่อเดิมสั่งซื้อคุณจะไม่ได้นะครับกล่องที่ถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องซื้อ ให้คุ้มเลยทีเดียวแต่ถ้าคุณซื้อ4ต้นขึ้นไปตรงนี้นะครับ4ต้นขึ้นไปตรงนี้นะช่วงที่2คุณจะได้รุ่นเล็กของเรานะครับหมอนทองนะครับ2ต้นนี้ มูลค่า100 บาทนะครับใส่ไปให้นะครับสั่งซื้อทางไหนนะนิดนึงนะครับก็ปกติก็ใช้กดลิงก์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกดลิงก์ตรงนี้ให้ทุกท่านดูนะ ตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็ อันนี้กับเมื่อกี้ครับคือหน้าเดียวกันนะคือหน้าเดียวกันที่ทุกท่านเห็นนะครับที่เราประชาสัมพันธ์นะครับ ก็ ทุกท่านน่าจะมีไลน์และเขาไลน์อยู่แล้วนะครับต้องบอกว่าโปรโมชั่นนี้นะครับ คุณต้องสั่งซื้อผ่าน LINE My Shop เท่านั้นนะเนี่ยผมก็ให้ดูนะจึงนะครับมันก็จะบอกให้ทุกท่านนะครับไปที่แอปพลิเคชัน LINE นะครับ ทุกท่านจะเห็นแบบนี้นะก็คือมันจะมี broadcast ไปให้นะครับ broadcast ไปให้กับโปรโมชั่นนี้นะคุณกดที่เมนู คุณสังเกตว่าผมบอกว่าซื้อด่วนนะครับกดปุ่มนี้นะคุณกดที่คลิกนี่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าโปรโมชั่นส่งเสริมการขายนะครับราคานี้เป็นราคารวมส่งไปแล้วนะเพราะฉะนั้น ก็ส่งฟรีนะครับเป็นราคารวมส่งแล้ว คุณก็สั่ง4ต้นคุณก็ได้ของแถมนะครับของแถมชุดนี้นะ คุณทานกี่ต้นเนี่ยที่แน่ๆคุณจะได้หน้ากากบวกแอลกอฮอล์ไปให้ฟรีๆนะครับในช่วงนี้เพื่อป้องกันนะครับแต่ถ้าคุณสั่ง4ต้นขึ้นไปแบบนี้นะครับคุณจะได้ของแถมเป็นต้นทุเรียน2ต้นหมอนทองบวกเพิ่มไปให้เลยนะครับ เพียงเข้ามาซื้อในหน้านี้นะครับคุณก็ซื้อไปนะครับ ซื้อแบบนี้นะ คุณก็สั่งซื้อนะครับ ซื้อ buy ซื้อ now ไว้ก็แล้วแต่นะครับ กี่ต้นแล้วแต่นะครับ แบบนี้นะคุณก็กดซื้อสั่งซื้อเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้คุณตอบข้อมูลประวัติส่วนตัวนะครับไม่ใช่ส่วนตัวนะครับเป็นข้อมูลประวัติการจัดส่งนะครับให้กับเพื่อนสมาชิกนะว่ายังไงนะครับ ถ้าสนใจก็ทางนี้ได้เลยแล้ว ระบบนะครับก็จะแจ้งยอดโอนชำระให้ลูกค้าผ่านระบบทันทีในไลน์ของลูกค้าเลยนะ เมื่อแจ้งเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะบอกว่าคุณก็สามารถโอนได้เลยถ้าคุณโอนได้เลยต้องบอกว่า มันมีอายุแค่ 24 ชั่วโมงนะครับ ไลน์ที่มันจะเด้งไปบอกว่าเป็นบิลชำระเนี่ยมีอายุแค่ 24 ชั่วโมงคือ 1 วันเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณสามารถได้เลยถ้าคุณจ่ายช้าคุณไม่มีสิทธิ์จ่ายเองนะคุณต้องจ่ายรอบนั้น เดี๋ยวบิลมันก็จะเข้าผ่านระบบทีมงานผมก็จะได้ยอดปุ๊บเขาก็จะสรุปยอดให้เขาก็จะแพ็คไปให้นะครับ ง่ายๆแค่นี้เองโปรโมชั่นนี้ผมบอกได้เลยคือเรียกว่าเป็นโปรโมชั่นที่ส่งเสริมการขายผ่านระบบแอปพลิเคชัน LINE ของกิ่งพันธุ์ทุเรียน .com คือลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับกดตรงนี้นะครับแต่ถ้าคุณอยากจะพิมพ์คุยกับเราคุณกดตรงนี้ ก็พิมพ์แจ้งมาปุ๊บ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  ถ้าสนใจโปรโมชั่นเดิมก็คือ6คูณ2 6แถม2ก็สอบถามทางนี้นะแต่ถ้าคุณอยากจะใช้โปรโมชั่นนี้จากทางนี้นะครับ โปรโมชั่นนี้ สำหรับ ช่องทางการสั่งซื้อ LINE My Shop เท่านั้นนะครับตรงนี้นะครับ ซื้อด่วน Quick Buy นะครับตรงนี้เท่านั้นนะครับถ้าคุณไม่ซื้อตรงนี้ โปรโมชั่นนี้คุณชวดนะครับเพราะว่าโปรโมชั่นนี้คือโปรโมชั่นส่งเสริมการขาย เพราะฉะนั้นนะครับของแถมเนี่ย มันมีประโยชน์กับทุกท่านในตอนนี้มากๆนะครับก็คือหน้ากากกับ แอลกอฮอล์นะครับแต่ถ้าคุณซื้อ4ต้นขึ้นไปนะครับคุณได้ต้นทุเรียนไปบวกอีก2เพิ่มอีก2ต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันดีมากๆนะครับ ถ้ากดพิมพ์คุยแล้วคุณอยากจะกลับมาที่เดิมคุณกดตรงนี้ จึ้งนะครับกดที่เมนูมันจะขึ้นเมนูจริงๆให้คุณนะครับ ในเมนู นี้นะครับก็จะมีสั่งซื้อด่วนที่ผมบอกเมื่อกี้นะคือตรงนี้นะครับแผนที่สวนรีวิวลูกค้า Facebook ของเรา YouTube Channel ของเรานะครับและก็สายพันธุ์ทุเรียนที่เป็นเว็บไซต์ของเรา ที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นคุณสั่งซื้อผ่านระบบนะครับต้องบอกว่า แห่งเดียวในประเทศไทยที่ คุณมั่นใจได้นะครับว่า เป็นระบบระเบียบนะครับ กล่องจัดส่งแบบคุณภาพสูงนะครับ มีมาตรฐานรองรับแน่นอนนะครับ กับเกษตรกร 4.0 เราจะไปแบบนี้ด้วยกันนะครับทุกท่านแต่ถ้าคุณสนใจอยากพิมพ์คุยพิมพ์แจ้งได้นะครับแต่ถ้าคุณอยากได้โปรโมชั่นนี้ นะครับคุณจะต้องซื้อผ่านระบบเท่านั้น คือตรงนี้นะครับ สนใจคลิกเลยเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ขอบคุณทุกท่านที่ดูและสนใจโปรนี้ผมบอกเลยนะวันเดียวตั้งแต่คุณเห็นคลิปนี้หรือเห็นโพสต์นี้ พรุ่งนี้ก็คือวันเต็มๆนะครับ หมดแล้วหมดเลย ของแถมนี้ นะครับ เราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ขอบคุณทุกท่านที่ได้ดูคลิปนี้อีกครั้งครับสวัสดีครับ